สวัสดีค่ะ ได้รับของแล้วเด้อ มื้อนี้สิมารีวิวสินค้า สั่งของจากพระเอกตุ้ม ตระการชัย ตะไลแตกนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้ สั่งส่งเมื่อวาน ของถึงมื้อนี้ ถึงเร็วมากนะคะ บางใหญ่ เรามาดูค่ะว่าสินค้าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ปิ้ว ปิ้ว ว้าว มีรางวัลที่ 1 มาด้วย มีรางวัลที่ 1 ติดมาด้วย รางวัลที่ 1 ติดมาด้วยสามใบ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเงินวันที่ 16 นี้นะคะ มีอะไรบ้าง น้ำพริก น้ำพริกหนึ่งกระปุก สองกระปุก สามกระปุก ว้าว มีกล้วย กล้วย กล้วยตากแบบกลม แบบแบน โอ้ย คือสิกินหมดบาดที่นี่ สิได้ฝากต่อเด้เนาะ กล้วยแบบกลมแบบแบน มาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลๆ มาซื้อกล้วยเด้อค่ะ ศศิภาสั่งมาเพื่อหมู่เด้นี่ อุดหนุนน้องชาย โอ้ย หลายกล่องมากเลย แบบแบน 2 กิโล แบบครึ่งกิโลก็มี โอ้ย ได้ของพิเศษด้วย <laughs> กล้วยตากแพ็ค 1 กิโล สั่ง 2 กิโล แล้วก็แบบอย่างละครึ่งกิโล สองแพ็ค ก็จะรวมเป็น 1 กิโล ทั้งหมดกล้วยตาก 3 กิโลนะคะ สั่งน้องชาย แล้วก็น้ำพริกสามกระปุก ห่อแพ็คอย่างดี ปลอดภัย มีของพิเศษด้วย แถมพิเศษด้วย จากพระเอก พระเอกดัง แถม เขาเรียกอะไรอ่ะ มะม่วงกวน มะม่วงกวน พระเอกดังเสี่ยออก น้องชายฝากมาให้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณน้องชายทั้งสองนะครับ ขอให้ขายดี ขอให้รวยๆ ปังๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มารีวิวกล้วย กล้วยตากค่ะ รีวิวในการทาน กล้วยตากแบบแบนค่ะ ล่าสุดสั่งมา 3 กิโล เอามาเผื่อผู้อื่นนำล่ะวะ บ่ได้เอามาทานเองค่ะ เอามาฝากผู้มีพระคุณด้วย อันนี้แบบกลมนะคะ รสชาติแบบแบนก็จะแบบหวานน้อยนิดนึง แบบกลมก็จะฉ่ำขึ้น ใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทานเล่นๆ เป็นอาหารว่าง หลังอาหารค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ 1 กิโล 150 บาทนะคะ อันนี้แพ็ค 1 กิโลนะคะ 150 บาท แล้วก็ อันนี้แพ็คครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล 80 บาท สั่งได้ค่ะ จะรวมก็ได้ค่ะ แบบกลมและแบบแบน แพ็ครวมกันก็ได้ค่ะ สั่งพระเอกตุ้มไปเลยนะคะ ค่าส่งต่างหากเด้อค่ะ บ่รวมค่าส่งเด้อ 150 บาท กับ 80 บาท บ่รวมค่าส่งนะคะ กล้วยตากพระเอกตุ้มตะไลแตก พระเอกดาวร้าย ตามโลโก้เพิ่นนะคะ พระเอกคนเก่งคนขยัน ฝากพี่น้องเอฟซีมาสนับสนุนซอยน้องชายแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้กะไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ